เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Amanda the Adventure 2 นะครับ The Adventurer 2 ครับ ก็ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันน่าสนใจดีนะฮะ แต่ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เราไปกด Start กันเลยครับ ว่าแต่ว่าหน้าจอทีวีคือสัญญาณขัดข้องอย่างหนักเลยนะครับ ไปทุกคนเราไปกดเริ่มกันดีกว่านะครับ โอ้ my god ทำไมเสียงดนตรีเมื่อกี้มันดังขนาดนั้นล่ะครับ นี่เรามาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้เดี๋ยวนะ ผมขอปรับ เป็น เมาส์ sensitive ดีขึ้นป่าวะเนี่ย ประมาณนี้ น่าจะได้แล้วนะครับ โอเค เหมือนว่าเราจะเข้ามาอยู่ใน ห้องสมุดนะครับ อันนี้เป็น โต๊ะ information นะฮะ ไหนดูซิสำรวจแป๊บนึงนะครับ อันนี้เข้าไม่ได้ มีอะไรบ้างเนี่ย อันนี้คือ สวัสดีฉัน อะไรล่ะ KPL Mascot Woodley อ๋อ โอเคครับ มีเครื่องปริ้นนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นชั้นหนังสือต่างๆครับ อุ๊ย มีหนังสือตกอยู่ด้วย เก็บได้ไหม เราเก็บยังไงวะ โอเคครับ คืออะไรอ่ะ ไม่รู้ ทิ้งไว้ก่อน ไหนลองไปดูว่ามันจะมีอีกไหมครับ นี่มีคอมพิวเตอร์ให้ทำอะไร หยิบได้ไหม ไม่ได้ครับ โอ้โห หนังสือเต็มไปหมดเลย มาดูห้องด้านนี้กันนะครับ เป็นมุมของเด็กนะครับ ฝั่งนี้ อุ้ยมีหนังสืออีกแล้ว แล้วตรงนั้นมีอะไรเอ่ย เป็นโต๊ะอ่านหนังสือของเด็กๆครับ อันนี้ก็มีฮะ ทำไมมันมีหนังสือวางละเกะละกะเต็มไปหมดเลยวะ ทำไงอ่ะเนี่ย เล่นได้ปะ อ๋อ ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว เราลองเดินกลับไปตรงโต๊ะ information นะครับ เงียบเหงาซะเหลือเกินที่นี่ เดี๋ยวนะครับ ก่อนจะไปโต๊ะ ผมขอแวะตรงนี้อีกสักหน่อย อุ้ย เสียงอะไรยะ ใครโวยวายอะไรวะเนี่ย เหมือนจะไม่ได้มีเราอยู่คนเดียวในที่แห่งนี้หรือเปล่าครับ ดูสิ อันนี้คืออะไรอะ สวัสดี ฉันเวนดี้ วิมเหรอครับ และฉันเป็นผู้ดูแลส่วนตัวของคุณ โอ้โห เรามีผู้ดูแลส่วนตัวด้วยนะครับ สแกนหนังสือโดยใช้เครื่องสแกน เพื่อค้นหาประวัติการชำระเงินนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ โอเค เรากลับไปดีกว่า ปึ๊บ มา ดูดีตรงนี้ เฮ้ย มีอันนี้ด้วยครับ ในข้อความนะครับ เขาเขียนมาว่า สวัสดีมาร์กาเร็ต ฉันเจอเทปแปลกๆในการคืนหนังสือ ฉันยังไม่ได้ตรวจสอบด้วยตัวเอง แต่ฉันหวังว่าคุณจะลองดูเมื่อทำได้ มันอยู่ในตู้ที่ล็อกไว้ คุณจำรหัสได้ใช่ไหม นอกจากนี้คุณอาจจะต้องดูหนังสือบางเล่มนะครับ ฉันได้รับแจ้งว่าบางเล่มเนี่ยถูกดัดแปลง และฉันสาบานว่านี่เป็นครั้งที่ 5 ในสัปดาห์นี้ ฉันเก็บพวกมันไว้ให้คุณแล้ว แต่ฉันคิดว่าคนดูแลคนใหม่บังเอิญเอาพวกมันกลับเข้าไปในห้องสมุดโดยไม่ดูดีๆนะครับ ฉันไม่อยากถาม แต่ถ้าคุณมีเวลาคุณลองสำรวจรอบๆห้องสมุดดูว่าจะหาเจอไหม มันควรมีประวัติของหนังสือเหล่านี้ในฐานข้อมูลห้องสมุด ดังนั้นใช้เครื่องสแกนเพื่อช่วยคุณในการค้นหา อย่านอนดึกเกินไปล่ะ ราตรีสวัสดิ์ จากโซฟีนะครับ โอเค แสดงว่านี่ไอ้หนังสือที่เขาว่านะครับ น่าจะเป็นเล่มนี้ อุ้ย มีโค้ดนะฮะ เราสแกนครับผม เฮ้ย นี่ไง สแกนแล้วนะครับ โอเค วางไว้ งั้นแสดงว่าหนังสือที่เราเจออันนั้นอะ เราต้องเอามาสแกนนะครับ เราไปไล่เก็บทีละเล่มฮะ อันนี้เล่มหนึ่ง วิ่งได้ไหมครับเนี่ย อันนี้คือวิ่งอยู่ปะ ผมเอามาวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ ผมจะไปเก็บให้ครบ ก่อน แล้วค่อย มาสแกนทีเดียวนะครับ ไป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 ทุกคน เราจะไปห้องนี้กัน ใช่ไหม มันมี2เล่มที่อยู่ห้องนี้ อันนี้อะไรอะ CE5 มันคือโค้ดอะไรครับผม แบบว่าใช้ทำอะไร เล่มสุดท้ายฮะ ใช่ไหม ดูเหมือนจะเป็นเล่มสุดท้ายนะ เล่มนั้น เช็คซิ ตรงนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีแล้ว นี่ครับ โอ้2เล่ม มี2เล่มเลย อุ๊ย อันนี้มีเลข8บอกเลยครับ พัซโซเหรอ มีกี่อันวะ 1 2 3 3 อัน ไปเอา เล่มสุดท้ายของเราครับผม บรรยากาศมันเงียบซะเหลือเกิน โอเคต้องก้มหยิบนะฮะยืนหยิบไม่ได้ครับ ดูซิดูซิ ไม่มีครับผมโอเค ทำไมอันนี้มันว่างเปล่าว่างเปล่าแสดงว่าอะไร อันนี้ อ๋อโอเคครับไม่เกี่ยวเดี๋ยวนะ แล้วผมต้องย่อเก็บทุกอันเลยปะเนี่ยอันนี้มีฮะ ปึ๊บ นี่ เล่มนี้ใช้ได้ นี้ล่ะ อันนี้ไม่ อันนี้ครับ อ้าวอันนี้เล่มแบบเป็นเล่มตัวตึงเลยฮะผมว่านะ อันนี้มี โอเคสแกนไปเฮ้ย อ๋อหนังสือได้รับความเสียหายนะครับ เล่มนี้ใครเป็นคนยืมไปฮะ กดไม่ได้แต่ตรงนี้กดได้ว่ะ มันเอ้า ทุกคนผมชอบกดผิดอยู่เรื่อย ออก เดี๋ยวนะ เล่มนี้ JP ย่อมาจากอะไรวะ JP 6 JP โจนาธานแพรตปะ นี่ครับผมว่าใช่แหละ เกม puzzle แบบนี้ DS เหรอ DS มีไหม DS ไม่มี เหรอสแกนไปยังเนี่ย อ๋อนี่ไง อ๋อโอเคครับ Delhi Shubal นะครับ แสดงว่า แล้วผมโยนอะไรมั่วซั่วแล้วแป๊บนึงนะ อันนี้โอเคอันนี้ใช้ได้ครับ อันนี้เอาไปไกลๆ อ่ะ สองเล่มนี้เช็คแล้ว เฮ้ยอันเนี้ยเช็คแล้ว แล้วก็ อันนี้เช็คยังวะ ยัง CE อันนี้เหรอ Chase Emerson นะครับ A อันนี้ล่ะ นี่เช็คไปแล้วนี่หว่าโอ้ยงงอ๋ออยู่นี่ครับ อันนี้ไม่มีชื่อฮะ แต่เป็น8แสดงว่า ผมขอคิดแป๊บนึงนะ ให้ใส่รหัส 4 ตัวปะ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 ตัวพอดีเลยครับ อันเนี้ยแสดงว่าอันนี้มันเป็นอันสุดท้าย ก็คือเลข 8 ครับ แต่ใครมาก่อนมาหลังนะJP JP อยู่ไหนลูก อันนี้หรือเปล่าครับ นี่ JP คือเลข 6 อุ้ย อุ้ย อะไรวะ อุ้ยทุกคนน่ากลัวเนี่ย มันไม่ใช่เกมแบบ ใสๆนะครับ โอเค เมื่อกี้เลขอะไรนะ 6 ใช่ไหม DS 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 เล่มไหนครับ ไม่ใช่ อันนี้ เป็น 3 6 3 อันนี้ 5 โอเค แสดงว่า 6 3 5 8 ครับ มา เลื่อนไงวะ โอเค 6 6 5 6 6 ครับ 3 ปึ๊บ 5 ปึ๊บ แล้วก็ 8 ได้ปะ เอาได้แล้วครับ yes easy นะฮะ อุ้ยแล้วมีเทปด้วยครับ เทปเขียนว่าอะไรอ่ะ วางแผนท่องเที่ยวกันเถอะเหรอ น้องเขาจะไปเที่ยวไหนครับอแมนด้า เห็นนะ เราน่าจะต้องเอาไปใส่ในทีวีนะครับ ตรงนั้น ไปไปไปทุกคน เดี๋ยวมันจะมีตัวอะไรโผล่ อุ้ย ไอตรงนั้นมันน่าจะเป็นแค่แบบว่าเงาเหรอครับเนาะ ใช่ ผมว่าใช่ เงาเงา มา เรามาใส่เทปกันดีกว่าครับ เบาะ เรียบร้อย อุ้ย เสียงดังเกิน เอาละฮะ Amanda the Adventurer นะครับ มาแล้วครับผม ดูสิมันคืออะไร อุ้ย
Hi, friends. I'm Amanda.
สวัสดีเพื่อนๆ ฉันอแมนด้า
Have you ever wanted to go far, far away?
คุณเคยต้องการที่จะไปที่ไกลแสน ไกลไหม
Well, we can.
เยี่ยม เราก็ทำได้นะ
At least in our imaginations we can.
อย่างน้อยในจินตนาการเราก็ทำได้อะนะ
With my magic train!
ด้วยรถไฟวิเศษของ ฉัน
If you could visit anyone in the world,
ถ้าคุณ สามารถไปเยี่ยมใครก็ได้ในโลก
who would you go see?
คุณจะไปหาใคร ไปเยี่ยมใครดีครับ ในโลกเหรอ ในโลกผมอยากไปเยี่ยมใครวะ ไม่มีครับ เยี่ยมตัวเองได้ไหม อยากไปเจออแมนด้าไงเล่า
Do you really think you could do that?
คุณคิดว่า คุณสามารถทำแบบนั้นได้จริงๆหรอ ฉันชอบฝันกลางวัน
I love to daydream about all the places I could have been.
เกี่ยวกับสถานที่ทั้งหมดที่ฉันสา วอด
Think about all the places we can go.
อะไรวะ น่ะ อุ๊ย สัญญาณมัน
Let's plan a trip.
คืออะไรครับ
I've made pictures of all the places I want to go.
โอเค อัน นี้เราก็ต้องมาวางแผนทริปให้น้องเขานะครับ
But wow, it's so dark in here.
แต่ ในนี้ มันมืดมากๆ เลย
Should I open the curtain or turn on the lamp?
ฉัน ควรเปิดผ้าม่านหรือไม่ก็ เปิดโคมไฟดีไหม ควรครับ แต่พี่เปิดให้มา โอเค เหยียบมา คานเหมือนหนอนเลยครับ อุ๊ย
That's much better.
มันดีขึ้นเยอะเลย
Now let's plan that trip.
เอาละมาวางแผนการเดินทางกันเถอะ
There are three places I want to go on my magic train today.
วันนี้มี ที่ 3 ที่ที่ฉันอยากไปโดยใช้รถไฟวิเศษของฉัน
First, I want to see the Eiffel Tower.
อย่าง แรก ฉันอยากเห็นหอไอเฟล
Where can I do that?
ฉันสามารถทำสิ่งนั้นได้ที่ไหน เดี๋ยวนะครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปเลือกนะครับ คือเมื่อกี้มันมีอะไรใต้โซฟาหรือเปล่าครับ หรือผมตาฝาดวะ ผมว่าผมก็ไม่ได้ตาฝาดนะ เอ้ย มันแวบๆอ่ะ มองไม่ทันครับ โอเค น้องเขาบอก Eiffel Tower ก็นี้สิครับ
We'll go to Paris first on the magic train.
เอาล่ะเราจะไปปารีสก่อนด้วยรถไฟวิเศษ เฮ้อ
It looks like a ticket to Paris costs 2 coins.
เหมือน ว่าตั๋วไป ปารีสจะราคา2 เหรียญนะ
Let's see what I have in my piggy bank.
มาดูกัน ว่าในกระปุก ออมสินของฉันมีอะไรบ้าง
What's the best way to open this piggy bank?
ทางที่ดีที่สุด ในการเปิด กระปุกออมสินคือ อะไร
I can pull out the plug,
ฉันสามารถดึงจุกออก
or
หรือ
I can smash it!
ฉันสามารถทุบมัน ทุบเลยครับน้อง พี่ว่าระดับเรา
You're no fun.
เอา ไม่อะ โอเค พี่ขอโทษ คือมันไม่ได้กดตรงนั้นให้ทุบหรอกครับ ก็นึกว่าแบบกดตรงหมูแล้วก็ เคลี้ยงเลย มานับพวกมันด้วยกันเถอะ
Let's count them together. 1,
1 2 3 4 5
2, 3, 4, 5. I have 5 coins.
ฉันมีเหรียญ 5เหรียญละ
That's more than enough for our first stop.
นั่นเกินพอสำหรับการ แวะครั้งแรกของเราด้วยซ้ำ
We just need to take away 2 coins.
เราแค่ ต้องเอาเหรียญออกไป 2เหรียญ
Can you count them?
คุณช่วย นับได้ไหม โอเค เอาบึงบะบังทำไมล่ะครับ
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
สถานที่ต่อ ไปที่ฉันอยากไปนั้นพิเศษมากๆ เพราะว่ามันทำให้ฉัน นึกถึงเกรซเชนเพื่อนของ เราที่นั่น ไปที่ เกาะตุ๊กตาที่ตายแล้วกันเถอะ
Let's go to the Isle of Dead Dolls. Where can I find that?
ฉันสามารถหามันได้ที่ไหน ตายหาแล้วทุกคน คือผมไม่รู้ว่ามันคือที่ไหน ที่ไหนมีเกาะเหรอครับ อันนี้ประเทศอะไรวะ อังกฤษปะ หออันเนี้ย อันนี้ไม่ชัวร์ครับ อันนี้น่าจะบราซิล นี่อียิปต์ อียิปต์นี่ถือว่าเป็นเกาะไหมฮะ อ่ะอันนี้แล้วกันนะ ลอง
Wow, planning this trip with you is going to take forever,
การ วางแผนทริปนี้กับคุณคงต้องใช้เวลาตลอดไปใช่ไหม
isn't it?
เออ ไม่ใช่เหรอ เกาะ อันนี้คืออียิปต์ปะวะ แต่มันก็ดูเป็นเกาะนะครับ
Our next stop is Mexico City.
สถานีต่อไปของเราก็คือ เมืองเม็กซิโก
A ticket to Mexico City on my magic train costs 3 coins.
ตั๋วไปเม็กซิโกด้วย รถไฟวิเศษราคา 3 เหรียญล่ะ ยัง ไงก็ตาม
Anyway, that ticket costs 3 coins.
ตั๋วมันราคา 3 เหรียญ
So let's take those away from what we have.
งั้นเอา เหรียญพวกนั้น ออกจากที่เรามี
1, 2,
ทุกคนเมื่อกี้มันมีอะไรข้างใต้จริงๆนะ
3.
เมื่อกี้ผมเห็นน้องมองอยู่อะ
Oh no, that's all our coins.
น้อง ชะงักไปอยู่นะครับ
And I still have one more place I want to visit.
ฉันยังเหลือที่ที่อยากไป อีกที่หนึ่ง
We need some more money.
เราต้องการ เงินมากกว่า
What are we going to do?
นี้ เราจะทำยังไงกันดี
I can sell one of these for some coins.
ฉันสามารถขายหนึ่งในนี้เพื่อแลก กับเหรียญได้นะ
Which one do you think will get us the most coins?
เธอคิดว่าไหนจะขายได้มากที่สุด ดูจะขายได้เยอะที่สุด น่าจะเป็นไอหมีนี่ตาหลุดปะเนี่ยครับ ใช่ไหมไอสองตัวนี้ดูสมบูรณ์สุดละ แต่ว่า ผมขายอันนี้ได้ไหม ผมชอบไอตัวเนี้ยไม่อยากขาย แต่ไก่มันจะขายได้เยอะปะวะ ตัวตลกแล้วกันนะครับ โอเค By the way นะฮะ คือเมื่อกี้ไอผมนึกว่ามันเป็นอียิปต์ที่แบบเป็นขั้นพีระมิดอะครับ จริงๆมันคือเม็กซิโก โอ้โห โอเค ความรู้รอบตัวน้อยจริงๆครับ ไป
You really think I can get coins for that old thing?
ขาย คุณคิดว่าฉันสามารถหาเหรียญจากของเก่าๆนี้ได้จริงหรอ ไม่ใช่ว่ะ ขาย ไก่หรอ
Let's sell Funny Mr.
มาขายมิสเตอร์รูสเตอร์กัน
Rooster!
เถอะ
Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared,
มี ใครบางคนให้ฉันมาตอน ที่ฉันรู้สึกแย่และกลัว
and it made me laugh.
และมันทำให้ฉัน หัวเราะได้
I hope he can go make someone else laugh.
และฉันหวังว่าเขาสามารถทำให้คนอื่นหัวเราะได้เช่นกัน โอ้ น่ารักจังเลยครับน้อง อุ๊ยได้ตังค์มาแล้ว กี่บาทวะนะ
Wow, I got 3 coins for Mr.
ว้าว
Rooster!
ฉันได้3เหรียญจากการขายมิสเตอร์รูสเตอร์
Okay, let's see how much our next destination costs.
ล่ะ โอเค มาดูกันว่าจุดหมายปลายทางต่อไปของเรามีค่าใช้จ่าย
I love learning about history on my trips.
เท่าไหร่ ฉันชอบเรียนรู้ประวัติศาสตร์ระหว่างการเดินทาง
Where can I take a tour and learn about
ฉันจะไปทัวร์และ เรียนรู้เกี่ยวกับแจ็คเดอะริปเปอร์ได้ที่ไหน
Jack the Ripper?
แจ็คเดอะริปเปอร์คือใครครับผม แจ็คเดอะริปเปอร์ ไออันนี้ประเทศอะไรวะเนี่ย ชิปหายละ อะไร หรือว่า ลอนดอนแล้วกันนะครับ
We're going to London!
เอาถูกเฉย ว่า
A ticket to London is 4 coins, and I only have 3.
ตั๋วไปลอนดอนราคา 4 เหรียญ และฉันมีแค่ 3เอง
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
ฉันไม่รู้ ว่าจะหาเหรียญเพิ่ม สำหรับการเดินทางได้ที่ไหน
I might as well not even go anywhere.
ฉันอาจ จะไม่ได้ไปไหนเลยด้วยซ้ำ
Wait a minute.
เดี๋ยวนะ
I have a coin in my pocket.
ฉันมีเหรียญ อยู่ในกระเป๋านี่
Now I have 4.
ตอน นี้ฉันมี4เหรียญแล้ว
That's enough for our last stop.
นั่นมันเพียงพอสำหรับสถานีสุดท้ายล่ะ
No, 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 go away!
อุ้ย อุ้ยตัวอะไร
Get this weirdo out of here!
เอาไอ้ตัวแปลกๆนี่ออกไป อุ้ยน้องกลัวนะน่ะ นี่ไงผมว่าแล้วมันมีตัวอะไรจริงๆด้วยมันคือตัวอะไรวะ อุ้ย เอาอ๋อหรือมันคือสัตว์เลี้ยงของน้องเหรอครับ
No, no, no!
ไม่นะไม่
He ate one of my coins!
มันกินเหรียญฉันไป1อัน เอา สวยแล้ว แล้วทีนี้จะไปเอาบาทหนึ่งมาจากไหนอะครับ โอ้อดไปเที่ยวเลยน้อง ไม่เป็นไรนะ
I want to go on my
ฉันแค่อยากจะไปเที่ยวบ้าง
trip! Where can I find more coins now?
ฉันจะหาเหรียญเพิ่มได้จากที่ไหนแล้วเนี่ย โอ้ยน่าสงสารน้องเขามากเลยครับ เราต้องหาตังค์ให้เขาอะ เฮ้ย ตรงนี้คลิกได้ปะเนี่ย
Wow, you're smart.
ว้าว คุณฉลาดจังเลย
There's always all kinds of stuff in the sofa cushions.
มักจะมีของทุกอย่างอยู่ในเบาะโซฟาเสมอแล้วนะ อุ๊ยได้มา3เหรียญเลยนะครับ
Oh, hey, it's time to catch my train.
เอาล่ะ ถึงเวลาขึ้นรถไฟของฉันแล้ว อุ๊ยเดินด็อกแดกเลยนะครับ ด็อกแดกด็อกแดก จ่ายตังค์เรียบร้อย พร้อมเดินทางครับผมอแมนด้าพร้อมเดินทางมาก อ๋อโอเค
This is fun, I guess.
นี่มัน สนุกนะฉันว่า
But I wish I really could go see the world.
แต่ฉันหวังว่าจะได้ออกไปดูโลกจริงๆโอ้โหคือน้องเขาอยากออกมาข้างนอกมากเลยนะครับน่าสงสาร อุ้ยโอ้ my god อุ้ย เอาแล้ว เขาเสิร์ฟเทปให้เราเหรอครับ โอ้ย จริงปะ อย่าจ้าเอนะเอ้ยมีกวักมือด้วยเฮ้ย เรารีบเดินไปเก็บแล้วรีบไปครับ ขอไม่ต้องแบมือครับ เป็นเปรตปะเนี่ยมือใหญ่ขนาดนั้น นี่เลยครับเราไม่ได้อยู่คนเดียวจริงๆด้วย Watch me ว่ะดูฉันสิ ดูดีไหมฮะ มีการขำด้วยครับ โหเสียงมันแบบ ดังมากโอเคเสียบ เบาะเทปเข้าไปครับเบาะ จะเป็นใครอุ้ย
It gets awfully lonely in here at night. There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
อ้าว โอ้ยโอ้ยสัญญาณไม่ดีครับ แล้วซับไตเติลไปไหนฮะ
It makes me think about what...
โอ้โห เทปอย่างรวนเลยนะครับ
Do you think I know which one
คือตัดมั่วไปหมดตอนเนี้ย
Blue one. How did you get...
โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก
Go away!
เว้ย อุ๊ย
We shouldn't talk
ตาโตเลยครับอแมนด้าตาโตเลยฮะ
Hi, I'm Amanda. Hi, I'm Amanda. Hi, friends. You didn't help me at all.
เออ
So you'd better find something good for me.
เอออแมนด้าไม่ชอบใจแล้วนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย what the
But I guess we all get a little scared at night, right? What are you afraid of?
อุ้ยทำไมหน้าจอเป็นอย่างนั้นนะ น้อง เฮ้ย เตรียมพร้อมสำหรับการผจญภัยเหรอ ไม่พร้อมได้ไหม อะไรวะ โอ้โห โอเค โอเคครับก็ มันเป็น demo เนาะเดี๋ยวเรามารอเล่นเกมเต็มกันดีกว่าครับ น่าสนใจมากๆว่า เราจะไปผจญภัยที่ไหนกันนะครับ โอเคก็วันนี้นะฮะ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อกันตอน เกมเต็มออกแล้วละกันนะครับโอเคก็วันนี้ ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย